ครับ สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับเป็นวันที่หก กุมภาพันธ์ หกแปด ก็เลยถือโอกาสได้แวะนะครับถ่ายในของทุเรียน ที่จะอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิก นะครับได้รับทราบว่า อาการที่ ได้ลงไปแล้วนะครับสำหรับทุเรียนต้นละ สองพัน บาท จากสวนพลอยสุวรรณนะครับ ที่ปราจีนบุรีน้ำนะครับน้ำที่สูบมาจากน้ำบาดาลก็จะมาขังไว้ประมาณนี้นะครับเป็นเพื่อที่จะลดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยภาพรวมของหน้าสวนประมาณนี้นะครับก็จะมีผ้าสแลนคลุม อย่างมีมาตรฐานมากเลย นะครับ แล้วก็ ส่วนข้างหน้านั้นจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะดึง น้ำบาดาลแล้วก็มาพักตรงนี้นะครับน้ำยังไหลอยู่นะครับ น้ำยังไหลอยู่ ยังปิ่มๆอยู่นะครับ แล้วก็ พักน้ำเพื่อให้ น้ำที่เป็นสนิมก็ดีหรือความเป็นกรดก็ดีนะครับหรือค่า อี ซี สูงนะครับก็ให้ลดลงเพื่อเหมาะสำหรับในการที่จะ สูบไปใส่พืชนะครับคราวนี้มาดูภายในนะครับ ช่วงนี้อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้าองศานะครับอากาศก็อุ่นขึ้นมาบ้างก่อนหน้านี้คือเลขตัวเดียวนะครับอากาศเย็นมาก ทุเรียนก็ไม่ค่อยดูดธาตุอาหารทุเรียนก็ ดูเฉาๆใบสลดอยู่ ทุกเช้าทุกวันนะครับ สายๆมาก็จะมีแดดบางวันก็ไม่มีแดดนั่นคือสภาพ แวดล้อมนะครับทุกอย่างก็จะไปสัมพันธ์กันในเรื่องของดินฟ้าอากาศและสภาพแวดล้อม สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> มาดูโดยภาพรวมนะครับจากการที่ คือปลูกไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาธันวามกรากุมภานี้เป็นเดือนที่สามนะครับเท่าที่ผมได้ทำคลิปอยู่หลายๆครั้งนะครับ สูง หลายเมตรอยู่พอสมควรนะครับสูงประมาณเมตรสองเมตรกว่านู้นนะครับก็สมกับราคานะครับที่ทุเรียนเข่งราคา สองพัน บาทแล้วก็เอามาปลูกในย่านของ ภาคเหนือตอนล่างนะครับก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ <coughs> พอปลูกบนโคกที่ยกโคกแต่ปลูกด้วยดิน ดินที่ เขาเรียกว่าดินดิน คือดินก้นบ่อนะครับดินก้นบ่อประมาณนั้นหรือจะเรียกว่าดินดาน ดินมันปู นะครับก็ใช่เช่นกันนะครับแล้วแต่ แต่ละภูมิภาคที่จะเรียกนะครับ เวลามันแห้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดินทำไมผมพูดถึงเรื่องดินนะครับ เพราะดินนั้นสำคัญที่สุดนะครับ ดินนั้นสำคัญเป็นปัจจัยหลัก เนี่ยดินจะเป็นเหลืองๆประมาณนี้ครับ เป็นมันปูประมาณนี้แหละ ถ้ามันแห้งนะครับ แล้วมันก็จะเกาะตัวกัน แต่ถ้ามันโดนน้ำนะครับ มันก็จะเป็น ออกเหนียวเหนียวหนึบๆจะเป็น โคลนนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาทำโคกนะครับ ทุกที่จะเป็นโคกหมดเลยครับเนี่ย ยกโคกสูงประมาณสักหนึ่งศอกนะครับ โดยโดย โดยเฉลี่ยโดยสายตานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เป็นสวนที่ทำได้มาตรฐานพอสมควรนะครับ ดีมากเลยนะครับ เพราะเป็นเป็น คนมีกระตัง <laughs> คนมีแต่กระตัง ถ้าเราก็คงทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับอพอถมดินขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเป็นทรงซาลาเปาพอทรงซาลาเปาเสร็จ ก็มีการปลูกนะครับ ก็เอาเข่งออกนะครับ มันเป็นทุเรียนเข่งแล้วก็เสริมรากนะครับเนี่ย เสริมราก แล้วก็พอปลูก พอปลูกเสร็จ ก็คุมด้วยฟางนะครับ หนาพอสมควร แต่ตอนแรกๆอย่างที่ผมได้กล่าว ได้แชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกแล้วว่าการคุมฟางมันก็ดีในระยะหนึ่ง แต่ถ้าคุมชิดเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้มีความร้อนอบอ้าวนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้ อากาศมันไม่ถ่ายเทนะครับ ก็ผลปรากฏว่าพอเดือนที่สามอาจจะ ทราบว่าการที่คุมชิดโคนมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการถ่ายเทอากาศ แล้วก็มีความร้อน เพราะว่าฟางนี่ค่อนข้างหนานะครับ ค่อนข้างหนา ก็เลยขยับออกประมาณนี้ ขยับมาคุมริมๆ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ถูกต้องเลย ก็คือจะหนาจะบางก็ช่างแต่ขอให้ห่างนะครับ ให้ห่างจากระบบรากเขา เพราะว่าเขาจะดึงธาตุอาหาร แล้วก็อากาศมันจะได้ถ่ายเทด้วย ที่เห็นนี่ก็คือเป็นถั่วนะครับ ตระกูลถั่วเพื่อดึงไนโตรเจนนะครับ ถั่วนี้จะเป็นถั่วเขียวนะครับ จะเป็นถั่วเขียว ดึงไนโตรเจนเข้าไปนะครับ เนี่ยก็ทำให้แต่ถือว่าโอเคอยู่ แต่ดินมันเหนียวนะครับ มันมีปัญหาตรงที่ดินเหนียวนี่ครับเนี่ย ดินเหนียวดินการไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศ ระบบน้ำดีมากนะครับ ระบบน้ำเนี่ย ส่วนนี้นะครับ ส่วนอาเซียนี้ทำได้ดีมากนะครับ ระบบน้ำดีมากเลยนะครับ แล้วก็คุมสแลนนะครับเนี่ยสแลนประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ความความทึบนะครับ คือการกรองแสง นะครับ ก็จะเป็นขี้ขี้ขี้โคลนประมาณนี้มันเหนียวเหนียวนี่คือสภาพดิน นะครับ แต่ก็ตอนที่ช่วงปลูกนั้นนะครับ ก็มี เอาหินหรือเอาดินลูกรังนะครับ หินลูกรังรองพื้นก่อนนะครับ แต่พอรดน้ำไปเนี่ยครับเนี่ยดินนะครับ มันเป็นดินมันปูนะครับ พอดูตามสภาพแล้วดินมันปูมันจะอุ้มน้ำมากนะครับ อุ้มน้ำมาก อุ้มน้ำมากเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวฟังเข้าไปนะครับ ข้างในก็จะเป็น ขี้ไก่แกบน่าจะเป็นขี้ไก่แกบเห็นเห็นมีแกลบด้วยนะครับ แล้วก็มีเบ้าของ เข่งอยู่ นะครับ ดูต้น ก็ยังเป็นปกติ เหมือนกับที่นำมาอยู่ แต่การยังไม่แตกลายงายังไม่แตกงูนะครับเขาเรียกว่าลายงูลายอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังดูเหมือนจะออกไปทางสีเทาๆสักนิดนึงส่วนใบก็ร่วงตามสภาพนะครับเนี่ย บอกพอเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับ เหมือนกับพอมาดูตรงที่ขอบนี้นะครับนี่นี่ขอบนี้ เนี่ยขอบนี้ มันเป็นร่องนะครับ เป็นร่องนะครับ แม้แต่ปลายก็เหมือนกันที่ปลายปลายนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนสมาชิก ไม่ชัดนะครับ มันเป็นร่องหมายถึงว่ามันดึงธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้นะครับ หรือได้ก็ได้จำนวนน้อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นในเรื่องของระบบรากนะครับ เพราะรากเขาไม่ถอด แล้วก็รากไม่อุดมสมบูรณ์ ก็จึงไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารหรือน้ำนะครับ น้ำกับธาตุอาหารมันจะไปพร้อมๆกันครับ ถ้ามันดึงขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้ มันก็จะแสดงออกถึงในเรื่องของเป็นร่องนะครับ ตรงที่ ยอดอ่อนเขามันจะเป็นร่องเป็น คือคือยอดมันเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมแล้วก็จะมีร่องนะครับ นั่นคือมันดึงธาตุและน้ำอาหารขึ้นไม่ได้ เราก็จะมาถามที่ต้นเหตุว่าทำไมมันดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ก็เพราะระบบ รากของเขานะครับ ระบบรากของเขา เอ่อหนึ่งรากใหม่เขาไม่เกิด ที่เขาทรงอยู่ก็คือมีแต่รากเดิมที่เคย เคยเคยหาอาหาร แต่พอเป็นรากใหม่นะครับ มัน คือรากมันไม่เดิน รากใหม่มันไม่เกิด มันก็ดึงไม่ได้ นะครับ พอดึงไม่ได้ สาเหตุที่ดึงไม่ได้เพราะอะไร หนึ่งในเรื่องของความชื้นนะครับ ดินอาจจะมีความชื้นมากเกินไป อย่างนี้มันก็ดึงไม่ได้นะครับ สองน้ำไม่เพียงพอ อันนี้ก็ดึงไม่ได้ แต่ตรงตรงตรงนี้บริเวณที่ผมอยู่ดูแล้วนะครับ ก็คงไม่เกี่ยวกับน้ำไม่พอนะครับ น้ำพอแน่นอนเนื่องจากว่าน้ำน้ำบ่อน้ำก็ดี แล้วก็หัวสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ก็ดีนะครับ แล้วก็มีความชื้นตามดินเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ขาดน้ำนะครับ อันนี้ไม่ขาด เพียงแต่ว่าระบบราก อาจจะฉ่ำแฉะด้วยซ้ำไปนะครับ พอพอรากเขาดึงดึงน้ำขึ้นไม่ได้นะครับ มันจึงเกิดอาการฟ้องที่ปลายใบนะครับเนี่ย ฟ้องที่ปลายใบนะครับ แล้วมันก็จะใบเหลืองนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับ แล้วก็ใบร่วงนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุแล้วก็มีการอาการเค็มปุ๋ยดู ตามที่ผมดูแล้วน่าจะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ขอบใบนะครับ ขอบใบไหม้อย่างเงี้ยคือคือคือใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ที่ปลายจมูกใบ ถ้าปลายจมูกใบไหม้นี่คือเค็มปุ๋ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะลดน้ำขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ดินเราเนี่ยมันเป็นเหมือนดินเหนียว มันก็จะอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยนะครับพออุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยปุ๊บจะลดน้ำขนาดไหน แล้วปุ๋ยมันก็ไม่เจือจางลงนะครับ <coughs> มันจึงทำให้ ออกอาการใบไหม้นะครับ <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดินนะครับ ต้องโฟน้ำโฟอากาศนี่คือ คือเป็นปัจจัยหลัก เดี๋ยวผมจะมาเดินดูถุงว่าถุงนี้เป็นถุงอะไรเอ่ย ข้าวเหนียว ถุงข้าวเหนียวน่าจะใส่แกบใส่อะไรมานะครับ ไม่เกี่ยวกับ เป็นเป็นอาหารพืชนะครับ เนี่ย แล้วที่สำคัญตรงนี้ก็ยังเป็นแอ่งนะครับ ยังเป็นแอ่งอยู่นะครับ พอรดน้ำมากๆเนี่ย ความชื้นมันจะ สะสมนะครับ สะสมก็คือหนึ่งดินมันเป็นดินมันปูเหมือนดินเหนียวนะครับ มันไม่ใช่ดินเหนียวแต่ว่ามัน มันก็มีความละเอียดมากพอพอมีความละเอียดมาก มันก็อุ้มน้ำมากนะครับพออุ้มน้ำมากนะครับ มันก็มีความชื้นนะครับ อากาศเข้าไม่ได้ เพราะมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วมิหนำซ้ำก็ยังทำเป็นแอ่ง มันเป็นลักษณะมันแอ่งอยู่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ โฟกัส เนี่ยมันมันเป็นแอ่งอยู่นะครับ มันเป็น คือทรงซาลาเปาก็จริงแต่มันไม่ได้นูนเหมือนซาลาเปานะครับ มันเหมือนกับขนมอะไรไม่รู้ นะครับ เหมือนขนมถ้วยหรือเปล่า น่าจะเป็นเหมือนขนมถ้วยถ้าเปรียบเทียบไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จึงเกิดการฉ่ำแฉะของดิน แล้วก็อากาศเข้าไม่ได้ แล้วยิ่งมาใส่ปุ๋ยซ้ำนะครับพอใส่ปุ๋ยซ้ำเนี่ย ดินพวกนี้มัน เอ่อคือมันจะตึงดินตึงตึง <coughs> สารเคมีไว้ เพราะปุ๋ยส่วนมากก็จะเป็น ไอออนบวก ดินจะเป็นไอออนลบ มันก็ มีประจุ ยึดกันไว้ พอยึดกันไว้ปุ๊บเนี่ย ถึงจะลดน้ำขนาดไหนนะครับ ดินมันก็ยัง คือคือนึกภาพออกไหมครับหมายถึงว่าเราเราเอาประจุลบกับประจุบวก มันก็ตึงกันยึดกันไว้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้น้ำเพื่อ ล้างมันออกไปมันก็ไม่ออกนะครับ อันนี้คือมันเป็นหลักของเคมี นะครับ เป็นหลักของเคมี มันจะไม่ออกนะครับ ถ้ายกตัวอย่างง่าย ๆ เหมือนกับเรา ทำอาหารแล้วเราใส่เกลือเยอะๆ ให้มันเค็มอย่างเงี้ย เอาน้ำเติมลงไปนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ ความเค็มอ่ะ มันเหมือนกับมันตึงกันอยู่อะไรประมาณนี้ มันเป็นหลักของเคมีนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะยากอยู่นะครับ ในเรื่องการที่จะทำให้ให้ความเค็มลดไปนะครับ เนี่ยสังเกตดูผมดูแล้วนะครับ น่าจะใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยมันจะเค็ม การที่สังเกตได้ก็คือใบทุกใบมันจะเหมือนกันหมด เขาเรียกว่าเป็น pattern เดียวกันหมดนะครับ pattern ก็คือเป็นตัวอย่างเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด มันไม่ได้ไหม้เป็นบางใบนะครับ ถ้าไหม้เป็นบางใบเป็นจมูกใบเนี่ย ถ้าไหม้เป็นบางใบหรือเหลืองเป็นบางใบนี่แสดงว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เหมือนกันหมดนี่เกิดจาก เราทำนะครับ เราทำนะครับ มันจะเป็นปลายใบไหม้เราทำอันนี้ถ้าเค็มปุ๋ยมันก็จะเค็มทุกใบครับ ส่วนมากมันไม่เลือกใบเค็มนะ <laughs> มันจะเค็มทุกใบนะครับ เท่าที่ผม เคยทำคลิปแล้วก็แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ทำการทดลองนะครับ <coughs> พอใบ <coughs> ขออภัยพอใบมันร่วงนะครับเค็มปุ๋ยก็ตามหรือว่ามันดึงธาตุอาหารดึง อากาศเข้าระบบรากไม่ได้รากไม่เดินนะครับแล้วเขาก็ใบเหลืองหรือไม่เหลืองแต่เขาก็สลัดได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดจากสารเคมีหรือว่าระบบรากมีปัญหานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็มีปัญหานะครับในเรื่องของ อราก ดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้หรือ รากมีความชื้นแฉะมากเกินไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็สลัดใบนะครับพอสลัดใบก็เหลือแต่ก้านพวกนี้แหละครับ ถามว่ามันทำไมจึงแตกยอดออกมาพวกนี้นะครับเพราะว่าพืชโดยทั่วไปนะครับถ้าใบเขาสลัดเขากลัวตายเขาก็ต้องแทกแทงยอดออกมาใหม่นะครับเนี่ย ก็จะมียอดออกมาใหม่ยอดพวกนี้เขาเรียกว่ายอดรักษาชีวิตนะครับ หรือ ยอดยืดอายุนะครับพวกนี้จะเป็นประมาณนี้ทุกต้นนะครับ เพื่อนสมาชิกลองลองลองผมเคยรูดผมเคยทำทำการทดลองผมรูดใบออกทั้งหมดนะครับ ไม่ตายนะครับแต่เขาก็แตกยอดออกมาเพื่อรักษาชีวิตอันนี้เป็นธรรมชาติที่เขาต้องรักษาสายพันธุ์ของเขานะครับพืชทุกชนิดเหมือนกันหมดนะครับในเรื่องของชีวะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้โดยภาพรวมนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่อยู่ในร่มตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในร่มทุกต้นแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามีสแลนควบคุม แต่ในขณะเดียวกันก็ก่อนหน้านี้นะครับต้นที่อยู่ภายในก็ใบร่วงจะน้อยลงนะครับจะไม่ค่อยร่วงเอ่อเนื่องจากว่ามีก็เรียกว่ามีการพรางแสงจากต้นกล้วยนะครับพรางแสงทางทิศ ทิศตะวันตกนะครับและทิศใต้ นะครับ ก็มีการพรางแสงได้ดีแล้วทุเรียนปลูกใหม่นะครับเหมาะสำหรับการที่อยู่ในร่มต้นนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับมันโอเคมาตั้งแต่ตอนแรกๆคลิป สองสาม คลิปที่ผมลงไปนะครับเนื่องจากว่า อาอยู่ในส่วนของการพรางแสงนะครับไม่โดนแสงมากจนเกินไปจะทำให้ทุเรียนไม่สลดนะครับก็ทรงสภาพนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนยืดยืดยืดขึ้นสูงเยอะอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของของอายุเขานะครับแต่ในเรื่องของใบกิ่งก้านเนี่ยก็ถือว่ายังสั้นอยู่นะครับการถอดยอดเนี่ยน้อยลงแต่ว่ายืดในส่วนสูงการยืดในส่วนสูงนะครับโดยทั่วไปเท่าที่ผมทำการทดลองก็คือมีสิ่งอะไรมาคุมเขานะครับคุมก็คือเนี่ยมาบังแสงเขาก็จะพยายามยืดตัวเพื่อหาเพื่อหาแสงเพื่อรับแสงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าสวนทุเรียนท่านใดที่เป็น คือไม่เป็นทรงพุ่มเตี้ยๆหรือหรือกิ่งก้านยาวๆนะครับสูงชะลูดนะครับถ้าสูงชะลูดนั้นคือแสดงว่ามีไม้อย่างอื่น คุมเขาอาจจะเป็นต้นมะม่วงต้นกล้วยต้นอะไรที่บริเวณที่เราปลูกนะครับถ้ามีการสูงชะลูดนั้นคือแสดงว่าเขาสูงขึ้นเพื่อรับแสงนะครับ เพื่อรับแสงธาตุอาหารนั้น ก็ สมบูรณ์แต่ว่าพอได้รับธาตุอาหารปุ๊บเขาสูงชะลูดเพื่อ หนีการคุมนะครับเขาก็เลยไป รับแสงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในโซนอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าเขียวดีสรุปได้ว่าทุเรียนปลูกใหม่ควรมีการพรางแสงเพื่อไม่ให้รับแสงมากจนเกินไปนะครับก็จะมีส่วนต่างมีความแตกต่างได้เลยนะครับเพื่อนสมาชิกนะ คือไม่ว่าจะปลูกฤดูไหนก็ตามนะครับปกติธรรมชาติมันมีแสงมีแสงแดดอยู่แล้วนะครับทุกฤดูของประเทศไทยมีสามฤดูไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว ฤดูฝนฤดูร้อนก็ต้องมีแสงแดดบางวันก็จ้าบางวันก็ไม่จ้าตามตามตามบริบทของธรรมชาติ แต่ถ้าเราพรางแสงนะครับไม่ว่าจะปลูกช่วงไหนเดือนไหนถ้าเราพรางแสงนะครับมันจะลด ในเรื่องของการเหี่ยวเฉา ลงแล้วก็ทำให้พืชนั้นนะครับมีความชื้น สัมผัสในบริเวณแล้วก็มีความพอเหมาะในการเจริญเติบโตอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับสรุปได้เลยว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้คลุมพรางแสงสักสักระยะหนึ่งอย่างน้อยๆสักสามเดือนนะครับสักสามเดือนพอให้รากเขาขยับให้ได้ยอดใหม่นะนั่นคือหลักการทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญตรงนี้นะครับดูเหมือน เอ่อพอดีไม่ได้เจอเจ้าของนะครับ หรือผู้ดูแล ผมเห็นแล้วนะครับในเรื่องของคลิปที่สองนะครับที่ผมถ่ายว่าคุมฟางชิดเกินไปนะครับ ก็เลยดึงออกแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับดินไม่ได้รับอากาศพอไม่ได้รับอากาศนะครับก็เลยมาพลิกฟื้นหน้าดินเพื่อให้มีความโปร่ง แล้วก็อากาศเข้าเข้าได้ง่ายแล้วก็ระบายน้ำได้ดีประมาณนั้นนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ถือว่า เขียวสดใสอยู่นะครับ เขียวสดใส ถ้าใบเหลืองประมาณนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าใบเขาอายุมากแก่แล้วเขาก็ ดึงธาตุอาหารไปเลี้ยงยอด เพราะว่ามันมีใบใหม่มานะครับ เนี่ยเพราะว่าใบเก่าเขาจะเลี้ยงนะครับ ก็จะถ่ายเทธาตุอาหารจากใบเก่านี้นะครับ วิ่งตามท่อน้ำท่ออาหารแล้วก็มาเลี้ยงยอดใบใหม่นะครับ ส่วนตัวเองนะครับ ใบเก่าเขาเรียกว่าใบรุ่นพี่ พี่เก่าแก่ไปก็ร่วงไป อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติทั่วๆไปนะครับ ก็ถึงร่วงก็ไม่ได้ วิตกอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ ก็เหมือนใบกล้วยนี่แหละครับเนี่ย ใบกล้วยเนี่ยใบเก่าก็แก่ไปแห้งไปแล้วก็ไปเลี้ยงใบใหม่ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ไม่ต้องวิตก ครับ ส่วนที่จะให้ความสนใจหรือจะต้อง take care ดูแลเป็นพิเศษก็คือดิน ผมมองเห็นค่าดิน ผมให้ความสำคัญกับดินเนี่ย ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ผมทำการทดลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดินพร้อมปลูกดินดินหินดินเหนียวดินทราย ผมทำการทดลองมาหมด ผมให้ความสำคัญกับดินเนี่ย ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็อื่นๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหรือระบบน้ำหรือความชื้นสัมผัสนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อันนั้นก็ คงไม่กี่เปอร์เซ็นต์มากนัก แต่ถ้าดินมีการโฟน้ำโฟอากาศ แล้วดินมีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์เนี่ยง่ายมากนะครับในการปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือพืชอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ดินเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ทุเรียนไม่ชอบดินที่เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยไม่ชอบเป็นดินเหนียวดินอย่างนี้นะครับเนี่ยดินเหนียวดินมันปูนะครับ เพราะว่ามันมันเหมือนเป็นขี้โคลนนะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนขี้โคลน นะครับ มันเหนียว มันเหนียวมากเลยครับมันมันเหมือนแป้งนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกนึกภาพออกไหมครับมันเหมือนแป้ง มันเหมือนแป้งที่เราทำขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นข้นๆเหนียวเหนียวหนืดๆนะครับแล้วรากทุเรียนจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าดินพวกนี้มันอุ้มน้ำมากพออุ้มน้ำมากปุ๊บเนี่ย อากาศเข้าไม่ได้พออากาศเข้าไม่ได้เนี่ยมันจะยืนสตันเขาเรียกว่าสตันนะครับสตันอยู่นานนะครับกว่าจะแทงยอดแทงใบต้องใช้เวลาแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องให้ความสำคัญมากกว่าปกตินะครับให้ความสำคัญมากกว่าปกติแบบไหนหนึ่งในเรื่องของการให้น้ำก็ต้องใส่ใจมากกว่าดินปกติ การให้ปุ๋ยต้องใส่ใจมากกว่า ดินปกติหรือแม้แต่การให้อาหารทางใบก็ต้องให้ความสำคัญมากกว่าปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs>